สคริปต์ภาษาไทย ประมาณ 750 คำ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง W K Auto Center วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดพลังแห่งเทคโนโลยีและความกล้าหาญของคนไทยในยุคใหม่ กับแนวคิดที่ชื่อว่า From the Sky to the Soil Thailand's New Generation Rises หรือ จากฟ้าสู่ผืนดิน กองกำลังรุ่นใหม่ของไทยได้ลุกขึ้นแล้ว แนวคิดที่รวมเอาเฮลิคอปเตอร์จู่โจมสุดแม่นยำ เครื่องบินรบที่คุ้มครองขอบฟ้า และรถถังหุ้มเกราะที่ปกป้องผืนดิน เข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวแห่งพลังและเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้อง และเพื่อชัยชนะวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายพิเศษราคาประเมินและบทสรุปส่งท้าย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือความประณีตและรายละเอียดขององค์การออกแบบ ทุกมุมของเครื่องจักรเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายอากาศพลศาสตร์ของเฮลิคอปเตอร์ หรือรูปลักษณ์อันทรงพลังของรถถังหุ้มเกราะ ล้วนสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความสง่างามภายใต้แนวคิดแห่งอนาคต วัสดุภายนอกถูกสร้างจากคอมโพสิตชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงกระแทก พร้อมเคลือบสารดูดซับสัญญาณเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับ เฮลิคอปเตอร์บินได้อย่างเนียบและรวดเร็วด้วยใบพัดดีไซน์เฉพาะทาง ส่วนเครื่องบินรบมีรูปร่างที่คมชัดดุจมีดโกนพุ่งทะลุอากาศอย่างง่ายดาย ด้านรถถังภาคพื้นนั้นมาพร้อมเกราะตอบสนองอัตโนมัติและลายพรางดิจิทัลที่เปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม ทำให้แทบมองไม่เห็นในสนามรบภายนอก จึงไม่เพียงแต่ดูทรงพลัง แต่ยังเต็มไปด้วยอัตลักษณ์ของความเป็นไทยในทุกเส้นสาย ภายในห้องควบคุมของแต่ละเครื่องคือโลกแห่งเทคโนโลยีล้ำยุคและความสะดวกสบายระดับสูง ภายในเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ ถูกออกแบบตามหลักสรีรวิทยาเพื่อการควบคุมที่แม่นยำ หน้าจอดิจิทัลแบบ Full Glass แสดงข้อมูลภารกิจแผนที่ภูมิประเทศและระบบเล็งเป้าหมายแบบ AI แบบเรียลไทม์ที่นั่งผลิตจากวัสดุป้องกันกระสุนแต่น้ำหนักเบา มอบความสบายแม้ต้องปฏิบัติการยาวนาน ภายในรถถังนั้นกว้างขวางกว่าที่คาด มีระบบลดแรงสั่นสะเทือนแผงควบคุมอัตโนมัติและจอมอนิเตอร์ดิจิทัลที่เชื่อมโยงข้อมูลยุทธวิธีแบบครบวงจร ทั้งหมดนี้ทำให้ภายในไม่ใช่เพียงห้องเครื่องจักร แต่คือศูนย์บัญชาการแห่งอนาคตที่ตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของผู้ควบคุม ในด้านสมรรถนะ Performance เครื่องจักรรุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเหนือชั้น เฮลิคอปเตอร์ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์ไบน์ที่ให้ความเร็วสูงสุดพร้อมประสิทธิภาพเชื้อเพลิงเหนือระดับ เครื่องบินรบติดตั้งเครื่องยนต์ขับเคลื่อนแบบเวกเตอร์แรงขับ Thrust Vector ที่สามารถเร่งความเร็วจากจุดปล่อยตัวไปสู่ความเร็วเหนือเสียงในเวลาไม่กี่วินาที ส่วนรถถังใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้าแบบผสม ให้แรงบิดสูงและความคล่องตัวบนทุกภูมิประเทศ ระบบ AI จะวิเคราะห์ข้อมูล สภาพอากาศภูมิประเทศและยุทธวิธีแบบเรียลไทม์เพื่อปรับการทำงานให้เหมาะสมที่สุด ผลลัพธ์คือกองกำลังที่ตอบสนองได้รวดเร็ว แม่นยำ และทรงพลัง มาถึงระบบความปลอดภัยที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของทุกยานยนต์ เฮลิคอปเตอร์ติดตั้งถังน้ำมันป้องกันการรั่วหลังการชน ขาเครื่องแบบดูดแรงกระแทก และระบบป้องกันการชนอัตโนมัติด้วย AI เครื่องบินรบมีระบบต่อต้านเรดาร์และอินฟราเรด รวมถึงเก้าอี้ดีดตัวอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน รถถังมาพร้อมระบบเกราะกันแรงระเบิดภายใน ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และเกราะป้องกันจรวดที่สามารถสกัดหัวรบก่อนถึงตัวรถ นอกจากนี้ทุกยานยนต์ยังมีระบบตรวจวัดชีพจร อัตราการเต้นหัวใจและระดับออกซิเจนของนักบินหรือพลขับ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามสภาพร่างกายของทีมได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในทุกสถานการณ์ จุดขายพิเศษ Unique Selling Point ของรุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานเทคโนโลยีระดับโลกกับอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างลงตัว ทุกดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานและสัญลักษณ์แห่งชาติ เช่นลวดลายการูด้าบนตัวเครื่องหรือกรอบลวดลายไทยบนแผ่นเหล็ก ซึ่งสะท้อนความภาคภูมิใจของชาติ ความพิเศษอีกอย่างคือทุกระบบถูกพัฒนาโดยวิศวกรไทยทำให้ไทยสามารถควบคุมการอัปเกรด ซ่อมบำรุงและผลิตชิ้นส่วนได้เองอย่างอิสระ ลดการพึ่งพาต่างประเทศอีกทั้งยังมีแนวคิด พลังสะอาดเพื่อการป้องกันประเทศ ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวสู่ผู้นำเทคโนโลยีป้องกันประเทศในภูมิภาค ในเรื่องราคาการลงทุนนี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง แม้ตัวเลขจริงจะแตกต่างตามรุ่นและอุปกรณ์ แต่โครงการนี้ให้ความสำคัญกับการผลิตในประเทศเพื่อลดต้นทุนระยะยาวและเพิ่มความคุ้มค่าตลอดอายุการใช้งาน การออกแบบแบบแยกโมดูลช่วยให้สามารถอัปเกรดได้ง่าย ลดค่าซ่อมบำรุงและยืดอายุการใช้งานหลายสิบปีเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ สุดท้ายในบทสรุป From the Sky to the Soil Thailand's New Generation Rises ไม่ได้เป็นเพียงโครงการทางทหารเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนา ความกล้าและความภาคภูมิใจของคนไทยจากเฮลิคอปเตอร์ที่ควบคุมท้องฟ้า เครื่องบินรบที่ป้องกันขอบฟ้าไปจนถึงรถถังที่พิทักษ์แผ่นดิน ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้อง เพื่อชัยชนะและเพื่อแรงบันดาลใจของคนไทยทั้งชาติ และนั่นคือการรีวิวสุดพิเศษในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WK Auto Center เพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยีสุดล้ำและยานยนต์แห่งอนาคตอีกมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนแข็งแกร่งมั่นใจและเดินหน้าด้วยพลังแห่งอนาคตครับ